Hello everyone. Welcome to PM Tech Channel ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ PM Tech Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเตรียมความพร้อมในการสอบสมรรถนะเลื่อนชั้นปีด้านภาษาของระดับชั้นปวช .1 นั่นเอง ซึ่งสมรรถนะของเราก็คือการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะคะ ตรงกับชื่อเรื่องของเราในวันนี้เลย SELF INTRODUCTION นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนการแนะนำตัวเอง 5 ประโยคเพื่อใช้ในการสอบสมรรถนะกันค่ะ แต่ถ้าใครจะพูดมากกว่า 5 ประโยคก็ได้นะคะ แต่น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เรามาดูกันเลยค่ะ introduce myself ประโยคที่1นะคะคือการแนะนำชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะแนะนำชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ เราอาจจะต้องเกริ่นนำขออนุญาตก่อนที่จะแนะนำตัวเองนะคะ และก่อนที่จะเกริ่นนำเราอาจจะกล่าวทักทายก่อนก็ได้ค่ะ เช่น good morning, good afternoon, good evening ก็ได้ หรือเราจะ say hello ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่เราก็ไม่ควร hi ถูกไหมคะ เพราะว่าเราจะใช้กับคนที่สนิทเท่านั้น แต่การแนะนำตัวเองก็กึ่งจะเป็นทางการสักนิดนึงใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ หลังจากที่เรา say greeting good morning good afternoon เรียบร้อยแล้ว เราก็จะขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ อาจขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า may I introduce myself? My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลของเราค่ะ หรือเราจะใช้ let me introduce myself แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลของเราก็ได้นะคะ หรือเราอยากให้มันสุภาพมากกว่าเดิมก็เป็น I would like to introduce myself. My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลของเราก็ได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น May I introduce myself? My name is Miss กนิกาวิสุงเล ชื่อนามสกุลเราเป็นภาษาไทย อย่าลืมออกเสียงไทยให้ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องออก accent ภาษาอังกฤษเลยนะคะสำหรับชื่อที่เป็นภาษาไทยนะคะ ออกตามหลักเสียงภาษาไทยได้เลยค่ะ ข้อที่2นะคะบอกชื่อหลังจากข้อที่ 1 เราบอกชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 2 เราจะมาบอกชื่อเล่น หรือชื่อที่อยากให้เขาเรียกเรากันบ้างนะคะ เราอาจจะเคยใช้คำว่า my nickname is แต่วันนี้อาจารย์มาเสนอสำนวนใหม่ให้พวกเรานะคะ นั่นก็คือคำว่า you can call me call ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าโทรนะคะ แต่ call ตัวนี้หมายความว่าคุณเนี่ยสามารถเรียกฉันว่าอะไรได้ เช่น you can call me กันนี่ คุณสามารถเรียกฉันว่ากันนี่ได้นะ เนี่ยเป็นชื่อที่ฉันอยากให้คุณเรียกนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้ชื่อเล่นของเราเลยก็ได้ หรือมีชื่ออื่นๆ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เช่น you can call me Ariana เราอยากให้เพื่อนเรียก Ariana ก็ได้นะคะ ประโยคที่ 3 ค่ะ บอกสักนิดนึงว่าตอนนี้เราเรียนอยู่ระดับชั้นไหนแล้วนะคะ แล้วก็เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ เราสามารถใช้สำนวนที่ว่า I am studying at vocational certificate 1/ แล้วก็ตามด้วยเลขห้องของเราที่เรากำลังเรียนอยู่ปัจจุบันได้เลยค่ะ เช่น ถ้าอาจารย์อยู่ห้องหนึ่ง I am studying at Vocational Certificate 1/1 แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ ใครอยู่ห้องไหนก็เติมเลขห้องตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อวิทยาลัยด้วยนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเรียนอยู่ที่ไหน Phetkasem Management Technological College นะคะ อย่าลืมออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ Phetkasem เป็นภาษาไทยออกเสียงเป็น Phetkasem ได้เลยค่ะ แต่ Management Technological College ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ บอกอีกสักนิดนึงว่าเรียนจบจากที่ไหนมา เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเรามาจากโรงเรียนไหนนะคะ หรืออาจารย์ก็จะได้ทราบข้อมูลพื้นฐานของเราด้วยนะคะ ก็ใช้คำว่า I graduated เราไม่ออกเสียงว่า graduate หรือ graduated นะคะ มันจะเป็น graduated เสียงเจนะคะ graduated I graduated from จากที่ไหน โรงเรียนอะไร มัธยมวัดหนองแขม ก็ออกเสียงมัธยมวัดหนองแขมนะคะ ไม่ใช่มัธยมวัดหนองแขม ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง accent ภาษาอังกฤษเลย I graduated from มัธยมวัดหนองแขม school นะคะ ก็ตามด้วยคำว่า school ด้วยนะคะ ว่าเป็นโรงเรียนเนาะ และข้อสุดท้ายค่ะ อนาคตของเราอยากจะประกอบอาชีพอะไร อยากจะทำงานอะไรนะคะ ก็เติมลงไปเลยค่ะ My future is to be a อนาคตของฉันอยากจะเป็นสมมุติเราอยากเป็น graphic designer ใช่ไหมคะ เป็นนักออกแบบกราฟิกก็เป็น my future is to be a graphic designer ก็ได้เลย คงไม่มีใครจะเลือกด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ ลองเลือกอาชีพที่เหมาะกับสายงานที่เราเลือกเรียนนะคะ นี่ก็เป็น 5 ประโยคนะคะ ที่เราจะใช้ในการทดสอบสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษนะคะสำหรับชั้นปวช.1 ใครพูดได้ครบทั้ง 5 ประโยคถูกต้องสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้รับ การประเมินผ่านเกณฑ์นั่นเองนะคะ แล้วไว้เจอกันวันสอบนะคะ บ๊ายบาย